หาได้ ตังยาย
ไปก่อนนะ สวัสดีจ้า
แม่หนูเรียนเสร็จแล้วมีอะไรให้หนูช่วยทำเปล่า
อ๋อไปฟาดบ้านนี่ก็ได้ลูกปะข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้
วันนี้มีอะไรน่าซื้อมั้งเนาะ อืม อืม กระเป๋า อืม สวย อืม ไปขอตังค์แม่ดีกว่า ไม่ได้สิ ไปขอแม่ต้องบ่นแน่ๆเลย อืม เอาไงดีเนาะ อืม เก็บตังค์เองดีกว่า เก็บตังค์มาต้องหลายวัน คงจะพอแล้วละมั้ง ดีนะที่เก็บตังค์เอง รู้จักประหยัด แม่จะได้ไม่ว่า อืมเออใบนี้ไงที่อยากได้ อืม สั่งดีกว่าเนอะ อืม สีขาวดีกว่า เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็รอของมาส่งแล้ว
ยายตังยายหล่นอ่ะ นี่ใช่ตังยายไหม
ใช่ ตังยายทำลง เออ มันฝันยืนนะ เก็บตังค์ซื้อตรงต่อไป อายุมันฝันยืนให้เรียนได้เก่งๆนะได้เป็นเจ้าคนนายคนเจ้านะ
ใช่ ต่อต่อไปนี้ยายก็ต้องอย่าประมาทนะเก็บตังค์ไว้ดี
ดีๆประมาทไม่ประมาทนะ คนแก่ก็ก็เลอะเลอะหลงมั่งลืมมั่งอันน่ะ
เราไม่ควรนำของของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของคนในครอบครัวหรือว่าของคนอื่น เพราะเราไม่รู้ว่าเขาจำเป็นที่จะต้องใช้เงินตัวนั้นไหม
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีจ้า
ช่วงนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็สบายดีแล้วหนูเป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
อ๋อโอเคงั้นพี่มีธุระเดี๋ยวค่อยเจอกันนะเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
พี่คะ พี่มีผ้าอนามัยไหมคะ ไม่มีค่ะ เธอเธอเธอเห็นกางเกงน้องเขาไหมอะเพื่อนเราควรไปบอกน้องเขาไหมอะ
เห็นอะ บอกเลยดีกว่าปะ
น้องคะกางเกงเพื่อนนะคะ อ๋อพอดีประจำเดือนหนูมา เขามีผ้าอนามัยหรือเปล่าคะเห็นไหม ไม่มี เดี๋ยวเอาของพี่ไปนะ ขอบคุณค่ะ